และนี่คือ
สาลี่หิมะ
สาลี่หิมะ ผลไม้อย่างดี ที่เฮเลนเธอไปหามาอีกแล้ว สรรหาจริงๆเลยเธอเนี่ย ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเธอจริงๆ
ไอ้อ้วน
<laughs> เอ๊ะ ฉันต้องปฏิบัติกับเธอด้วยความยำเกรง โอ้โห เสียงไม่ค่อยดีเลย เสียงแหบเสียงแห้งเลยพี่น้อง เอ๊ะสวัสดี พบกับผมอีกเช่นเคยเล่นหนังนาโศกโลกของผม วันนี้ก็จะออกแนวอีโรติกนิดหน่อยเพื่อ ยั่วยวนให้สาวแก่แม่ไม้ที่หลายคนอาจจะน้ำลายไหลกับผม <laughs> เสื้อผ้าไม่ใส่ อาจจะมีคนชอบหุ่นแบบนี้ ผู้ชายหุ่นหมีนั้นกอดดีซะเหลือเกิน ไม่เชื่อถามเฮเลนเธอดู จริงไหมจ๊ะเฮเลนจ๋า <laughs> อ่ะ วันนี้มีอะไรมานำเสนอ
สาลี่หิมะ
สาลีหิมะ เอามายัดเข้าที่รูบนหน้าฉันดูซิว่าเธอ มันจะเป็นยังไง เอ๊ะ และนี่คือ ผลไม้ในตำนานเป็นผลไม้อย่างดี ยัดเข้าที่รูบนหน้า โอ้
เป็นไง
เฮ้ย รสชาติดี พระเจ้า อืม หวานหอม
มันจะ ขั้วโลกเหนือเลย เพราะมันคือสาลี่หิมะ
พูดไปเล่นไปโคตรโลกเหนือ
เอ้ามันก็สาลี่หิมะ
เฮ้ยเฮเลนเดี๋ยวเธอชักจะเอาใหญ่แล้วนะ เอาทำนี่แหละพี่น้อง เอ้ยปกติผมไม่ชอบกินในสาลี่นะแต่ว่าแบบ ลองชิมอันนี้แล้วแบบ มันไม่มีแบบความที่เป็นเม็ดทรายอ่ะ มันจะเป็นเหมือนประมาณว่าเรากินมันแก้วที่มีความหอมและหวาน มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเป็นอะไรที่แบบโอ้โหพระเจ้า แล้วคือมันเนี่ย เหมือนมันแก้วนะ ให้อารมณ์แบบมันแก้ว มันแก้วที่มีความหอมหวานมากเลย ไอ้มันเหมาะแล้วกับความว่าสาลีหิมะ อืม รสชาติเยี่ยม อ่ะเท่านี้แหละ